ตอนเด็กๆมีความเชื่อที่ตลกมากเลยนะขอเล่าก่อนเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
ก็คือตอนนั้นอะผู้ใหญ่อะชอบมีกุศโลบายในการหลอกเด็กเวลาเด็กไปเล่นแล้วอยากจะให้เด็กกลับบ้านมาไวๆอะ
เออ
ชอบบอกว่าเนี่ย มันจะมีแบบว้าแดงตอนเด็กๆก็ไม่รู้ว่าว้าแดงคืออะไรแต่หมายถึงผู้ใหญ่อาจจะพูดว่าระวังว้าแดงมาซุ่มอยู่ที่ทุ่งนานะแล้วก็มาจับเด็ก
อ่า
อืม
ไปนั่นนู่นนี่นะอะไรเงี้ยแล้วตอนเด็กๆก็คือกลัวไงว้าแดงอะแบบพอหลัง6 โมงปุ๊บฉันจะรีบกลับเข้ามาเลยเพราะว่าฉันกลัวโดนว้าแดงข่มขืน
โอ้โ
โอ้โ
เพราะว่า
ห
ห
ด้วยผิวพรรณของฉัน
เขาก็น่าจะเลือกคนข่มขืนด้วยเนาะ
ฉันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ หรือยังไงแล้วน้องผู้หญิงของฉันคนหนึ่งอะ
อืม
ประมาณ7 ขวบอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าถ้าว้าแดงข่มขืนเปิ่นจะยอมเมื่อเขาข่มขืนเพราะเปิ่นบยาโดนฆ่า มึงแล้วคือในหัวเด็ก7 ขวบอะ ได้ยินคำว่าข่มขืนมาจากไหนอะ
โอ้
ไม่รู้ด้วยนะว่าผิวพรรณลักษณะของว้าแดงเป็นยังไงแต่จินตนาการของเราจะเหมือนแบบปีศาจที่อยู่ในทุ่งนาตาสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
แต่จริงๆเหมือนว้าแดงจะเป็นเหมือนแบบชาติพันธุ์ของชาวอะไรสักอย่างเหมือนโรฮิงญาเหมือนอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ได้เกี่ยวกับในจินตนาการเลยผู้ใหญ่หาเรื่องมาแบบนั่นนี่
แต่เราจินตนาการไปเป็นแบบปี ศาจนู่นนี่
ที่เคยได้ยินตอนเด็กๆก็จะมีอะไรนะห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนแล้วเดี๋ยวผีจะมา
เอออันนี้ฉันก็เป็นนะ
หรอยังไง
เออ
เป็นเพราะ
เล่าสิ
ก็แม่บอกว่าแบบว่าเนี่ยห้ามตัดเล็บตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผีจะมาแต่ที่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
กุศโลบาย
เออ
กุศโลบายเพราะ
เพราะว่าตัดเล็บกลางคืน
เวลาตัดเล็บตอนกลางคืนมันอาจจะแบบ
บหัน
ไปตัดโดนหนังหรือว่าทำให้เลือดแบบซิบได้
อืม
เอาบ้านไฟถึงค่ะ
ว้าย
ไฟฟ้าถึงค่ะยังไงบ้านมืดเหรอ
ใช้ตะเกียงค่ะ
แต่เราน่าสงสารจังเลย
เอาใช้ตะเกียง
ที่บ้านจุดตะเกียงอยู่ปัจจุบันนี้ก็จุดตะเกียง
โอ้ย เราจะเข้าเรื่องได้หรือยัง
อ๋อเข้าแล้ว
อ๋อนี่เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วความเชื่อของการตัดผมกลางคืนไม่ใช่ตัดผมวันพุธ
เข้าแล้ว ตัดผมวันพุธ
ใช่วันพฤหัส
โอ้แต่อันนี้ก็แปลกนะที่เรื่องตัดผมวันพุธเนี่ยนี่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึง
และร้านเสริมสวยเนาะก็จะแห่ปิดกันวันพุธหมดเลย
เออ
อืม
เขาบอกว่ามันจะให้ช่างตัดผมพักผ่อนรู้สึกนะ
แค่นั้นเลย
ใช่ใช่
เป็นกุศโลบาย
ไม่เหมือนแบบนั่นแหละก็เหมือนแบบเขาไม่ได้หยุดเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
อืม
ตั้งสังคมนิยม
ใช่เพราะว่าเวลาวันอาทิตย์เนาะคนเขาก็หยุดกันเพื่อไปตัดผมอะไรเงี้ยวันพุธเขาอาจจะแบบ
ใช่
เหนื่อยแล้ว
หรอไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยเหรอเรื่องนี้
แล้วก็อันเนี้ยอะไรนะห้ามสระผมวันพฤหัสเพราะว่า สระบอดี
มาใหม
ว้า
่
ว
มาไม่ว้าวมาก
มามามา ไม่ได้รอดไม่ได้รอด
ว้าวเกิน
มามืดว่าชอบอ่ะ
เรื่องจิ้งจกทักไง
จิ้งจกทัก
เออเป็นเรื่องบดีถ้าแบบจิ้งจกมาทักก่อนออกจากบ้านก็คือบดี
แม่นแม่นแม่น
เนี่ยเคยออกนะตอนจิ้งจกข้างห้อง
แล้วผลปรากฏว่า
ก็ได้ผู้ชาย
โดนหลอกอ่ะ
เฮ้ย
ก็บอกนะเพราะเขาเป็นคนหลอกเขาเอง
เอ้ย
ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าที่ผู้ชายขนไปอ๋อโอเค
โอ้ยเย็นเนาะ อ๋อนั่นคือจิ้งจกทัก
โอเค จิ้งจกทัก